หัวหน้าคะ นางสาวชุติมาขอทุนเรียนต่อบอสตัน2 ปีอะค่ะ แลกกับหัวหมูแล้วก็ลำชุดใหญ่จะปล่อยดีไหมอะคะ
เครดิตเป็นไง
ดีค่ะ บุญดี A บวกเลยค่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
หัวหน้าครับ นายประสิทธิ์บนบานไม่กินเนื้อแลกกับขายโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ผ่านครับผม
โปรเจกต์เท่าไหร่
30 ล้านครับ
ไม่กินเนื้อกี่ปี
1 ปีครับ
ไปเข้าฝัน bargain เขาหน่อย ว่าไม่กินเนื้อ3 ปีได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ผ่าน
หัวหน้าคะ มีคนเป็น99สาธุปล่อยนะคะ
โอ้ยนั่นมันสแปมเว้ย
ทำบุญกันเยอะๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือแผนก accounting หรือแผนกคิดบัญชี ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับ ก็สวรรค์ลงโทษนั่นแหละครับ
ท่านครับนายสุนัยมีชู้คบซ้อนซ่อนกิ๊กขี้โกหกสาบานเอาหน้ารอดไปทั่ว
ส่งฟ้าผ่าไป
นายสุนัยหมายเลขทะเบียน TJ464 ส่งสายฟ้า1หน่วย
ส่วนคนนี้ฆ่าคนตายขายยาค้าระเบิดเปิดน้ำทิ้ง
เหมือนเดิม
GB 45655รถคว่ำไม่ตายวะพี่
เอาต้นไม้ทับ
เอาต้นไม้ทับ
ตายไหม
นิ่งไปเลยครับ เฮ้ย มีรถพยาบาลมาหัวหน้า
ปล่อยงูแม่งเลย
เอ้าแล้วงูมาจากไหนครับ
ไอ้งูจากต้นไม้ต้นนี้เอ้า
ปล่อยงู3 ตัว
ตายไหม
ตายครับ
เวรกรรมมีจริงนะครับ